ครับถ่ายวิดีโอแล้วครับ มุมไม่มีหรอกมีแต่แค่นี้แหละ
5เด็กชายพงษ์พินิจสิริวิชา 6เด็กหญิงวรัญญาเอกสพัง 7เด็กหญิงปณิตาชิตวัน 8เด็กหญิงวรารักษ์พลทรักษา 9เด็กหญิงณภัชชนกรุณา 10เด็กหญิงนิชาภาจันทโร 11เด็กชายธนาวัฒน์สิทธิ์ทองหลาง 12เด็กหญิงกิตยาภรณ์ปัญญายง และเด็กชายพีรพัฒน์สิริวิชา
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ผักบุ้งผักบุ้งดีๆนั่งดีๆค่ะผักบุ้งนั่งดีๆ บีนั่งดีๆ
เรียนคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูผู้ปกครองนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ เนื่องในวันนี้เป็น
หน้าบูด
วันปัจฉิมนิเทศของนักเรียน ชั้นอนุบาล 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปี 2566 ก่อนอื่น ผู้อำนวยการก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษา ทุกคนนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งจะได้ไปศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ขอให้นักเรียน ลูกหลานนะครับฝากลูกหลาน นักเรียนที่จะไปเรียน
วิดีโอครับไม่ใช่วิดีโอ
ที่โรงเรียนอื่นนะครับก็ขอให้ จดจำความรู้สึก นะครับที่ดีๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่เราเรียน คนที่เรียนที่นี่ นาน นะครับ ก็ใช้เวลาตั้ง7 ปี นะครับ7 ถึง 8 ปีนะครับอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ก็ขอให้นักเรียน เก็บความรู้สึกที่ดีกับเพื่อนกับคุณครู กับโรงเรียน นะครับ เพื่อ ในภาคหน้าเราไปเรียนศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไป เราอาจจะมีโอกาสกลับคืนมาที่โรงเรียนของเราแห่งนี้นะครับก็ขอฝาก นักเรียนทุกคน นะครับแล้วเราเรียนระดับสูงๆขึ้นไปแล้วก็ขอให้นักเรียนกลับมาเพื่อพัฒนาโรงเรียนของเราหรือบางคนอาจจะได้มาเป็นคุณครูที่โรงเรียนนี้ นะครับ